ไหว้ และไม่ใช่เพียงเท่านี้ ไหว้บุรุษอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีล ผู้ทำบุญถูกต้องตามพระศาสนา ทำบุญในพระศาสนานะไม่ใช่ทำบุญนอกศาสนา บุญในพระศาสนามีอะไร ทานศีลภาวนาทานมัยศีลมัยภาวนามัย เป็นบุญในพระศาสนา ถ้าบุญนอกศาสนา หมอลำไม้ภาพยนตร์ไม่ไม่เอา อย่างที่เราออกกันอยู่ทุกวันนี้จะเป็นบุญส่วนมากนอกพระศาสนาที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระอินทร์ก็เลยกล่าวว่า เยคาถาปุญญกราสีระวันโตอุปาสกา ยังนมัสสันติมาตุลีติ ไหว และไม่ใช่เพียงเท่านี้ ไหว้บุรุษอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีล ผู้ทำบุญถูกต้องตามพระศาสนา ทำบุญในพระศาสนานะไม่ใช่ทำบุญนอกศาสนา บุญในพระศาสนามีอะไร ทานศีลภาวนาทานมัยศีลมัยภาวนามัย เป็นบุญในพระศาสนา ถ้าบุญนอกศาสนา หมอลำไม้ภาพยนตร์ไม่ไม่เอา อย่างที่เราออกกันอยู่ทุกวันนี้จะเป็นบุญส่วนมากนอกพระศาสนาที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระอินทร์ก็เลยกล่าวว่า เยคาถาปุญญกราสีระวันโตอุปาสกา ยังนมัสสันติมาตุลีติ ไหว